รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสมาอยู่ณที่นี้ ซึ่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยเองและการท่องเที่ยวของเกาหลีต่างมีความผูกพันและมีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน นะครับที่สำคัญนะครับเมื่อสักครู่ผมได้ข้อมูลจากท่านมิสเตอร์ชองนะครับบอกว่าในช่วงระยะ 5 ปีที่ผ่านมานะครับการท่องเที่ยวของประเทศเราหรือคนไทยเราเองนะครับ เดินทางไปเกาหลีถึง 500,000 กว่าคนแล้วก็ที่สำคัญคือเราเติบโตถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
안 녕 하십니까. 저는 서울시 부시장 정효성입니다. สวัสดีครับ ผมเป็นรองนายกกรุงโซลชื่อ 정효성ครับ 감사의 말씀을 드리고 특히 그동안 관광업계에 종사하시면서 서울과 한국의 관광 진흥을 위해서 이렇게 애쓰시는 여러분들에게 진정 어린 존경과 감사의 말씀을 드립니다.
감사합니다.